ตั้งใจเลยนะครับจะคุย กับสส ของจังหวัดสงขลานะครับนายกชายสส เดชอิศม์ขาวทองสสเขต5สงขลา ที่ตั้งใจจะคุยวันนี้เพราะว่านายกชายเคยเป็นนักการเมืองท้องถิ่น เคยเป็นนายกอบจ.สงขลาด้วย แล้วก็วันนี้นายกชายเป็นสสเขต5ของจังหวัดสงขลาแล้วก็เป็นสสคนหนึ่งที่ลงพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง วันที่20นี้เนี่ย จะผลิตหน้ากาก ไปแจกพี่น้องประชาชนเนี่ยถึง 150,000 ชิ้นเสร็จจะส่งมอบวันที่20นี้ ทำหน้ากากไปแจกเด็กเนี่ยอีก 20,000 ชิ้น แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ทางการแพทย์อุปกรณ์อื่นๆที่จะแจกรพ.สต.สถานอนามัยชุมชนเนี่ย ทุกอนามัยในพื้นที่เขต5รัตภูมิควนเนียงบางกล่ำแล้วก็สิงหนครบางส่วนซึ่งเป็นพื้นที่ ของสสเดชอิศม์ขาวทองนะครับพี่น้องประชาชนในเขตในพื้นที่เนี่ยสสเดชอิศม์นะครับนายกชายอยู่ในสายทางโทรศัพท์กับผมในขณะนี้นายกชายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิจารณ์สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทั้งหลายครับ
ครับผมนายกชายลงพื้นที่ทุกวันช่วงนี้นะครับสัมผัสชาวบ้านมีภาพความเคลื่อนไหวออกมาทุกวันลงพื้นที่ในเขต5นายกชายเห็นสภาพจริงๆของชาวบ้าน ความเป็นอยู่ของชาวบ้าน สภาพจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรเล่าให้ฟังหน่อยครับตอนนี้
คือต้องน่าสงสารชาวบ้านนะครับ โดยเฉพาะเรื่องแรกเรื่องหน้ากากอนามัย
ครับ
หลายคน มีตังแต่ไม่รู้จะซื้อที่ไหน นะครับเพราะว่าหาซื้อไม่ได้ ประเด็นที่สองพอหาซื้อได้บ้างก็ ไม่มีคุณภาพ
ครับ
และประเด็นที่สามไม่มีตังค์ซื้อเลยบอกว่า นายกสสเราอยากซื้อขนม ซื้อไข่ให้ลูกกินดีกว่ายังมีความจำเป็นมากกว่าเพราะว่าเราอยู่บ้านนอกเราไม่สูงสิงกับใครเราน่าจะไม่ติด ผมเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ก็เป็นห่วงนะครับ ผมเป็นห่วงผมก็เลยอย่างนี้ดีกว่าถ้างั้นผมต้องระดมกับเพื่อนๆ ช่วยกันสร้างหน้ากากผลิตหน้ากาก โดยฝีมือของพี่น้องในเขต5เย็บกันเองมาใช้กันเองและผมมีค่าจ้างให้อยู่กับบ้าน แต่คุณวิชาญผมว่าเรื่องนี้เนี่ย เรื่องหน้ากากเรื่องการป้องกันเนี่ยพี่น้องประชาชนตื่นตัวตอนนี้ก็ มีการป้องกันไปได้เยอะมาก แต่สิ่งที่ผมกลัวที่สุด
ครับ
คือความอดอยากของพี่น้องประชาชนความยากจนของพี่น้องประชาชน ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะ ใช้ระยะเวลาอีกเดือน2เดือนหรือ3เดือนหรือ4เดือน นะครับตอนนี้หลายคนโทรมาหาผมบอกนายกชายอยู่ไหน
ครับ
บอกมีอะไรครับพี่ บอกอยาก ขอข้าวสารสัก3 กิโล5 กิโลอย่างนี้เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนั่นก็สะท้อนให้เห็นว่าต่อไปเนี่ยความยากลำบากความยากจนของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
นะครับ
เบื้องต้นนายกชายครับวันที่ 20 เนี่ยนายกชายหน้ากากที่ สั่งผลิตมาชาวบ้านช่วยกันเย็บมาเนี่ยเสร็จแล้วก็จะแจกวันที่ 20 เนี่ยมีอะไรบ้างที่เบื้องต้นนายกชายจะแจก จ่ายในพื้นที่เขต 5ของท่านนายกชายก่อนในวันที่ 20 นี้มีอะไรบ้างครับ
ก็เรื่องที่หนึ่งหน้ากากอนามัยครับเราสั่งผลิตเนี่ยรอบแรก 150,000 ชิ้นแต่คาดว่าคงจะเสร็จได้ไม่ 100% แต่ถ้าแสนขึ้นแน่นอนนะครับ เราก็ให้ตัวแทนรพสต.แต่ละที่มารับซึ่งมีทั้งหมด34ที่ นะครับ และเรื่องที่สองก็เรื่องเครื่องวัดอุณหภูมินะครับเราให้ทุกรพสต.รพสต.ละ1ชิ้นทั้งหมด34ชิ้น นะครับ ต่อจากนั้นก็ชุด PPE และ N95 ไอ้นี่เป็นของบุคลากรทางการแพทย์นะครับซึ่งผมสั่งมาจากประเทศจีน
ครับ
แต่ตอนนี้ณเวลานี้ยังมาไม่ถึงครับ แต่คิดว่าวันสองวันนี้น่าจะมาถึงอย่างแน่นอนนะครับนั่นคือจะได้แจก แต่เพื่อไม่ให้ มีคนไปชุมนุมกันเยอะนะครับ ผมก็ให้แบ่งเป็น3รอบ
ครับ
บ่าย 2รอบหนึ่งบ่าย 3รอบหนึ่งบ่าย 4รอบหนึ่งรอบละไม่เกิน50คนนะครับที่ไปรับ แต่จริงๆสมมติว่าไปพร้อมกันก็ยังได้เพราะบ้านผมที่นั่นมันกว้าง
ครับ
หอประชุมที่กำลังสร้างอยู่จุคนได้ 3,000 คน
ครับ
นะครับ สามารถที่รองรับคนได้เยอะระยะห่างเป็น5 เมตรยังได้เลยแต่เพื่อไม่ให้ขัดกันมากนักกับพรกฉุกเฉินนะครับให้มีคนไปรวมตัวกันไม่เกิน50คนนะครับเราก็เลยแบ่งเป็น3รอบนะครับในวันที่20นี้ครับ
ครับ ครับในฐานะสสนะครับในฐานะที่เป็นสส เขตอื่นไม่รู้แต่ว่าในฐานะที่เป็นสสเขต 5แล้วก็เป็นสสใหม่ของจังหวัดสงขลาคิดว่าตัวเองควรจะทำอะไรบ้างครับในฐานะที่เป็นสสโดยเฉพาะตัวเองนายกชายเนี่ยคิดว่าตัวเองควรทำอะไรครับ
หมายถึงในอำนาจหน้าที่ตัวเองที่กับประชาชนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้อง คือตอนนี้ความทุกข์ของชาวบ้านก็เหมือนความทุกข์ของเราเลยครับ ชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่กับที่บางทีข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยเขาได้รับไม่เท่าเทียมกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสสเนี่ยเป็นตัวจักรสำคัญที่เป็นศูนย์กลางของประชาชนในเขตนั้นๆให้ได้ ต้องแก้ทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านแง่คิด
ครับ
หรือไม่ว่าจะเป็นด้านการรวบรวมอุปกรณ์สิ่งของต่างๆนะครับผมว่าอย่ามาพูดเรื่องเงินเดือนมันถือว่าน้อยไปครับสำหรับการเป็นผู้แทนราษฎรนะครับผมที่หลายคนก็บอกว่าทำไมไม่สละเงินเดือน ผมบอกเงินเดือนเนี่ยผมถ้าพูดแล้วเนี่ยหมดไปครึ่งสมัยแล้วครับ2 ปีของผมเนี่ยหมดไปแล้วกับโควิดไม่รวมเรื่องน้ำเสียไม่รวมเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นเราคงไม่ใช้วาทกรรมเรื่องเงินเดือนนะครับแต่ความ
ครับ
เสียสละความเป็น leadership ความเป็นผู้นำของพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในใจของเขาให้ได้ ต้องช่วยเหลือเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ
ครับ
วันนี้ผมช่วยทุกอย่างที่ช่วยได้นะครับเวลาก็แทบจะไม่มีเวลาเป็นของส่วนตัวเลย นะครับคุณวิชาเพราะฉะนั้นอยากฝากไปถึงสสเขตอื่นแต่ผมเชื่อว่าทุกเขตนะครับวันนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเพราะทุกคนรักพื้นที่ของตัวเองรักพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งตัวเองหรือในจังหวัดของตัวเองอย่างแน่นอนครับ
ครับ ครับนายกชายเคยเป็น นายกอบจ.สงขลาด้วยวันนี้อบจ.สงขลาไม่มีนายก ปลัดรักษาการนะครับข้าราชการเองก็เกรงหวาดกลัวกันไม่รู้จะทำงานอย่างไรอนุมัติก็กลัวจะติดคุกเงินเยอะๆก็กลัวจะติดคุก ก็เลยทำให้การทำงานของอบจ.เนี่ยมันมีปัญหาไปด้วยในห่วงยามวิกฤตถ้านายกชายเป็นนายกอบจ.ในวันนี้ท่ามกลางโควิดนี้เนี่ยนายกชายจะทำอะไรอย่างไรจะบริหารอบจ.สงขลาอย่างไรพูดให้ฟังหน่อยครับ
คงไปเปรียบเทียบว่าถ้าผมเป็นเดี๋ยวมันจะเป็นการเมืองมากนักนะครับผมขออนุญาตบอกว่าขอแนะนำดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยอบจ.เนี่ยเป็นพี่ใหญ่ของท้องถิ่นอันดับหนึ่งของจังหวัดสงขลานะครับท้องถิ่นในจังหวัดสงขลามีทั้งหมด141ท้องถิ่นนะครับมีอบต.มีเทศบาลแล้วก็มี1อบจ.เพราะฉะนั้นวันนี้เวลานี้เนี่ยความเป็น
ครับ
leadership ความเป็นผู้นำ ของนายกอบจ.เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเราต้องคาดการณ์ให้ได้ว่าประชาชนเราเดือดร้อนเวลานี้เนี่ยเรื่องนี้อีก1 เดือนข้างหน้าจะเดือดร้อนเรื่องอะไรอีก2 เดือนจะเดือดร้อนเรื่องอะไร เพราะความเป็นผู้นำ องค์กรเนี่ย ควรจะแสดงพลังความเป็นผู้นำโดย ต้องหารือกับท้องถิ่นอื่นนะครับ ต้องมาพัฒนาแบบบูรณาการนะครับ
ครับ
หลายคนบอกว่าอบจ.ไม่มีพื้นที่ พื้นที่เป็นของเทศบาลเป็นของอบต.ทั้งหมดแต่ภารกิจสำคัญหลายภารกิจ ซึ่งท้องถิ่นต่างๆทำไม่ได้ นะครับเช่น ถนนเส้นใหญ่ๆที่คาบเกี่ยวระหว่าง2ท้องถิ่น3ท้องถิ่น ท้องถิ่นใดๆทำไม่ได้เป็นหน้าที่ของอบจ.
หรือ หน้าที่ในการอุดหนุนท้องถิ่น ต่างๆในการดูแลท้องถิ่นให้แข็งแรงให้เติบโตก็เป็นหน้าที่ของอบจ.นะครับเพราะวันนี้เนี่ย
ครับ
เมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าอีก1 เดือนข้างหน้าเนี่ยพี่น้องประชาชนต้องเดือดร้อนแน่นอน นะครับเพราะสิ่งสำคัญวันนี้ความยากจนเราจะทำยังไง นะครับที่ผ่านมาผมไม่อยากพูดถึงความจริงเจล ล้างมือหน้ากากอนามัยอบจ.ควรเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแรกที่ต้องลงมาจัดการ นะครับ
ครับ
โดยร่วมมือกับท้องถิ่นอื่นเพื่อทำอย่าให้มันซับซ้อนเรียกมาคุยกันได้เนี่ย เอางบประมาณมาร่วมกันเพราะว่าอบจ.เรามีงบกลาง นะครับผมเชื่อว่าอบจ.สงขลาน่าจะมีงบกลางปีละ ไม่น่าต่ำกว่า50 ล้านที่สามารถ
ครับ
ไปแก้ปัญหาได้เลย นะครับ อุทกภัยอัคคีภัยโรคระบาดต่างๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็น
ท่าน
นายกอบจ.แต่น่าเสียดายว่าอบจ.สงขลาเราไม่มีนายกที่มาจากประชาชน นะครับเพราะความรู้ความเข้าใจความ
ครับ
รู้ถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจริงๆเนี่ยบางทีปลัดเขามาจากข้าราชการประจำเนี่ยเขาอาจจะ ไม่เข้าถึงในจุดนี้นะครับเขาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเป็นหัวหน้าภาคราชการในการกำกับดูแลเพื่อเอาไปปฏิบัติให้เกิดกับพี่น้องประชาชนเท่านั้นเองส่วนนโยบายเป็นเรื่องของนายกอบจ.นะครับเขามารักษาการเนี่ยบางที
ครับ
ภาวะการตัดสินใจจะไม่เท่าเทียมกัน นะครับ
ครับ นายกชายครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราหาทางออกแบบนี้ได้ไหมครับเราเอาสสทั้งหมดของจังหวัดสงขลาเนี่ยไปนั่งประชุมร่วมกับ รักษาการนายกอบจ.ก็คือปลัดอบจ.สงขลาแล้วก็ระดมความคิดเหมือนกับไปเป็นเกราะไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับปลัดด้วยอาจจะดึงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตัวแทนผู้ว่ามาสักคนแล้วก็ประชุมกันเพราะว่าวันนี้ปลัดก็กลัวว่าถ้าเขาเซ็นอนุมัติไปถ้าเขาไม่ตรวจสอบให้ดีเกิดมันผิดพลาดขึ้นมาเขาติดคุก ถ้าสสไปร่วมหารือด้วยแล้วก็มีมติสสมีมติจังหวัดด้วยเนี่ยเขาก็กล้าที่จะอนุมัติงบเป็น50 ล้านเป็น100 ล้านเนี่ยทำได้ไหมครับแนวทางนี้ครับสสครับ
คือจริงๆกฎหมายไม่ได้รองรับประเด็นนี้นะครับแต่ว่าเมื่อเป็นข้อหารือเพื่อการแก้ปัญหาให้กับจังหวัดเนี่ยผมยินดีพวกผมยินดีเราพร้อมนะครับแต่ตัวปลัดอบจ.ไม่แน่ใจว่าเขาจะเห็นด้วยหรือเปล่านะครับตัวสสเนี่ยพร้อมแน่นอนเรียกวันนี้ไปวันนี้ได้เลยนะครับเพื่อให้ข้อคิดให้แนวคิด แล้วผมสามารถประสานไปทุกท้องถิ่น อาจจะตัวแทนระดับอำเภอมาท้องถิ่นละคนท้องถิ่นละคนก่อนมานั่งหารือกันว่าเราจะมาบูรณาการกันแก้ปัญหาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทำอย่างไร สมมติว่าอบจ.มีงบ50 ล้าน ทุกท้องถิ่น ท้องถิ่นละ2 ล้าน2 ล้าน2 ล้านได้ไหม140ท้องถิ่นเนี่ยเป็น280 ล้าน รวมกับ50 ล้านของอบจ.เป็น330 ล้านเนี่ย มาแก้ทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดก่อน
ครับ
เอาอะไรบ้างที่มีความจำเป็นเรามาระดมความคิดผมว่าน่าจะได้นะครับ ผมว่าน่าจะได้
วันนี้
ผมยินดีครับ
ครับ วันนี้นี่ครับท่านนายกชายอีกประเด็นหนึ่งที่ราชการกลัวที่อบจ.กลัวเนี่ย มันมีข่าวเรื่องของการทุจริตมันมีข่าวเรื่องของการกินหัวคิวการซื้ออุปกรณ์ มันมีข่าวเรื่อง คนจัดซื้อจัดจ้างไม่ได้ประกอบอาชีพสินค้าไม่มีคุณภาพมันเลยทำให้ข้าราชการกลัวไม่กล้าที่จะขยับไม่กล้าที่เซ็นอนุมัติถ้ามันมีการโกงแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆในเทศบาลในอบต.เนี่ยกับหากินกับโควิดเนี่ยนายกชาย ทำยังไงอะครับ
คือความโกงเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้วครับโกงเงินหลวงเนี่ยเหมือนเงินเก็บภาษีมาจากคนยากคนจนหลายทุกคนนะครับเหมือนกับเงินทอดกฐินเงินทอดผ้าป่า แล้วทุกคนที่โกงเงินนี้มักจะมีอันเป็นไปทั้งหมดนะครับเท่าที่เราเห็นก็เหมือนตกนรก ผมเลยแช่งต่อไปอีกว่ายิ่งมาโกงในช่วงนี้อีกก็ขอมันตกนรก ขุมอเวจีเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
คนเป็นผู้บริหารท้องถิ่นหรือนักการเมืองควรควักเงินของตัวเองมาสมทบด้วยซ้ำไป ไม่ใช่มาเบียดบังเอางบ ที่มาจัดซื้อจัดจ้างเราส่วนต่างเอาเปอร์เซ็นต์อีกผมถือว่าอย่างนี้ก็รอวันติดคุกอีกครับเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดสงขลามีจริง
ครับ
ผมเชื่อว่ามีจริง นะครับคนที่ติดคุกไปแล้วก็มีคนที่รอติดคุกอยู่ก็มีตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากฝากพี่น้องชาวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ
ครับ
ว่า วันนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาช่วยกันเสียสละทุกอย่าง กำลังกายกำลังใจความคิด เพื่อมาพัฒนาเพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนที่ลำบากยากเข็ญในจังหวัดเราให้ได้นะครับ เราอย่าไปทำเลยเราได้เงินวันนี้เพื่อติดคุก หรือตกนรกในวันข้างหน้า ไม่คุ้มกันหรอกครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีนะครับ แต่ระเบียบวิธีปฏิบัติของข้าราชการมันมีอยู่แล้วนะครับขอให้เรา รู้วิธีแล้วก็ปฏิบัติตามระเบียบนั้น ก็ไม่น่าเกรงกลัวอะไรครับ นะครับ
ครับ
การจัดซื้อจัดจ้างมีกระบวนการของข้าราชการอยู่แล้วนะครับเหมือนข่าวคราวที่ออกที่อบจ.สงขลา5 ล้านกว่าบาทนะครับผมคิดว่ามันต้องมีปัญหาแน่นอนในองค์กร นะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่ามาจับผิดกัน ต้องมีกระบวนการมา ต้อง ต้องผิดปกติครับงานนี้ผิดปกติแน่นอนถ้าเหตุการณ์ปกติมันไม่มีหรอกอย่างนี้การจัดซื้อจัดจ้าง ไม่มีนายกอบจที่มาจากการเลือกตั้งไม่มีสจเข้าไปเกี่ยวข้องมีแต่ภาคราชการอย่างเดียวในอบจ แล้วเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องรีบแก้
ครับ
นะครับภาพลักษณ์ขององค์กรมันเสียหายยับเยินนะครับอบจสงขลาเวลานี้ควรต้องรีบแก้ครับ
ครับ นายกชายครับ ในฐานะที่เป็นสสเขต5นายกชายบอกว่าอีกสักเดือนเนี่ยถ้าสถานการณ์อยู่อย่างนี้นะครับ15วัน20วันเนี่ยชาวบ้านวิกฤตแน่คนจนไม่มีอะไรจะกินมาขอข้าวสาร3 โลแล้วเนี่ยเพื่อประทังชีวิตเนี่ย นายกชายจะช่วยพี่น้องประชาชนในเขตของตัวเองอย่างไร วางแผนอนาคตไว้อย่างไรถ้ามันเกิดวิกฤตในทุกเรื่องอาหารการกินเรื่องยารักษาโรคเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนายกชายวางไว้อย่างไรบ้างครับ
ก็ผม น่าจะได้วันสองวันนี้ผมคงคุยกับผู้บริหารท้องถิ่นในเขตผมทั้งหมดนะครับทั้งนายกเทศมนตรีทั้งนายกอบตเรามานั่งคุยกันว่าท่านพอมีงบตรงไหนพอช่วยชาวบ้านได้ส่วนไหนที่ผมเอาจากภาคเอกชนเข้าไปสมทบ เพื่อช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชน และอีกส่วนหนึ่งผมก็ต้องหารือกับรักษาการ นายกอบจด้วย ว่าในส่วนของอบจเนี่ยท่านพอช่วยอะไรได้ไหมนะครับไม่ใช่เฉพาะเขต5ผมแต่ทั้ง8เขตในจังหวัดสงขลา และขอความร่วมมือจากท้องถิ่นต่างๆ ผมอาจจะมองไปถึง ถ้าพี่น้องประชาชน ไม่มีจะกินจริงๆอ่ะ ขอความร่วมมือให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเนี่ยเปิดครัวนะครับเปิดครัวทุกอบต.ทุกเทศบาล แล้วผมจะเอาระดมภาคเอกชนไปสมทบนะครับเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนต้องอดตาย นะครับ
ครับ
นั่นคือในวาระเร่งด่วน
ครับ
ครับ
ท้ายรายการนายกชายช่วงนี้เนี่ยเรื่องสิ่งแวดล้อมนายกชายก็เป็นหัวนำคณะกรรมการแก้ไขปัญหาคุณภาพสิ่งแวดล้อมจังหวัดสงขลาอยู่เนี่ยวันนี้มีคนฉวยโอกาสอาจจะปล่อยน้ำเสียอาจจะ ทำโรงงานอะไรที่มันฝ่าฝืนละเมิดกฎหมายโดยอาศัยช่วงชุลมุนของโควิดเนี่ยนายกชายอยากจะพูดอะไรบ้างเรื่องสิ่งแวดล้อม
ก็อยากกลับเรียนกับพี่น้องประชาชนว่า เรารักษาเอกราชเหนือดินแดนเนี่ย เราต้องซื้อเครื่องบินขับไล่ซื้อรถถังใช้งบประมาณ เป็นแสนล้านนะครับ แต่เราลืมคิดไปว่าเราไม่เคยได้ตายด้วยสงคราม แต่เราตายด้วยสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ วันนี้เนี่ยคนไทยตายเพราะโรคร้ายเพราะมะเร็งเนี่ย ชั่วโมงละเกือบ9คนแล้วครับ เพราะ24 ชั่วโมงพี่น้องคิดดูแล้วกันว่าเท่าไหร่ แต่วันนี้เนี่ยเรารักษาเอกราชผมพยายามร่วมกับท่านรองผู้ว่าร่วมคุณวิชาร่วมกับคณะกรรมการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในจังหวัด ตอนนี้โรงงานหลายโรงงานปรับตัวนะครับ น้ำเสียที่จะ ถ่ายลงสู่แม่น้ำลำคลองก็ดีขึ้น แต่ก็ยังมีบางโรงงานที่เห็นแก่ตัวมาก แล้วส่วนใหญ่โรงงานชนิดนี้ไม่ใช่เป็นคนในจังหวัดสงขลา หิ้วกระเป๋ามาใบสองใบมาจากต่างจังหวัดมาจากต่างประเทศมาลงทุน แล้วเห็นแก่ตัวครับ ปล่อยปละละเลยปล่อยน้ำเสียลงคลอง ปล่อยสิ่งแวดล้อมปล่อยควันเป็นพิษในอากาศ ผมว่า ภาครัฐครับซึ่งถือกฎหมายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดสิ่งแวดล้อมจังหวัดเนี่ย ต้องเอากฎหมายมาว่ากันอย่างจริงๆจังๆนะครับตัวผมเองนั้น ด้วยกฎหมายเนี่ยทำอะไรไม่ได้ นะครับแต่ผมจะมีมวลชนของผมผมจะมีทีมงานของผม ผมจะมีมาตรการแทงชั่นไม่ให้ความร่วมมือคนในท้องถิ่นผมในบ้านผมจะไม่ให้ความร่วมมือกับโรงงานนี้โดยการบีบนะครับก็อยากฝากพี่น้องประชาชนด้วยเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญ สิ่งแวดล้อมเนี่ยปู่ย่าตายายสร้างให้เราอยู่ วันนี้เราอยู่ได้ เราก็ต้องรักษาดูแลเพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราอยู่ต่อไปได้ แต่ถ้าสิ่งแวดล้อมเสียหายยับเยิน ลูกหลานเราเกิดมาก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับต้องอพยพหนีไปอยู่จังหวัดอื่น เราจะยอมอย่างนี้ต่อไปหรือเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องประชาชนต้องเข้าใจผมนะครับผมต้องเอาเอกราชทางสิ่งแวดล้อมของคนสงขลากลับมาให้ได้ นะครับผมต้องทำจังหวัดสงขลาให้เป็นตัวอย่างของประเทศไทยให้ได้ และผมเชื่อว่าหลายๆจังหวัดต้อง เลียนแบบจังหวัดสงขลานะครับเพื่อสงขลาเป็นโมเดลในการ
ครับ
เอาเอกราชทางสิ่งแวดล้อมกลับมาให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นฝากไปถึงโรงงานที่เห็นแก่ตัวด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าบ่อดูดทรายต่างๆ ไม่ว่าโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ท่านยังเห็นแก่ตัวนะครับแอบถ่ายเทน้ำเสียแอบ ลักลอบปฏิบัตินอกเหนือกฎหมายอยู่ ผมบอกให้ท่านกลับเนื้อกลับตัวซะมันเป็นบาปเป็นกรรมด้วย เราอามาใส่บ้านเขาเราต้องดูแลบ้านหลังนี้ของเขาให้ดีเสมือนบ้านตัวเองเนี่ยผมว่านะครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากๆท่านนายกชายครับหมดเวลาครับขอบคุณสส
ครับ ครับครับ
เดชอิศม์ขาวทองนายกชายหมดเวลาครับท่านผู้ฟังครับลารายการไปพร้อมกันสวัสดีครับ